สวัสดีครับพี่น้องครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับผมว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับเนาะวันนี้มารีวิวรถสองคันนะครับคูโบต้า L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด SP นะครับทั้งสองคันนะครับ กับรถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับกับซีซีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีเนาะครับเนาะอ่าครับทั้งสองคันนะครับอ่าเป็นรถปีใหม่อยู่นะครับ คันนี้ปีหกห้านะครับส่วนอีกคันหนึ่งปีหกสี่นะครับเนาะอ่าเริ่มเลย คันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับนี่ครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ รถสีเดิมทั้งคัน กะคันนี้ใช้งานไปประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับยางหน้าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับยางหลังก็ประมาณอ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมากครบหมดครับมากมากครบหมดท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับเนาะ ก็นี่เป็นสีสันเดิมหมดนะครับนี่นี่ครับ สีสันเดิมหมดเลยนะครับสีสันเดิมโรงงานนะครับ อ่าเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับก็นี่อ่า ชุดท้ายไปดูชุดท้ายกันชุดท้าย ชุดท้ายสีเดิมนะครับชุดท้ายสีเดิมแห้งดีอยู่มากครบหมดอ่ะนะครับเนาะ ก็นี่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ มากล่อครบหมดเนาะครับเนาะซุ่ม สีเดิมนะครับเนาะสีเดิมหมดนะครับ อ่า แป๊บเดิมนะครับแป๊บเดิมอ่าเครื่องดีดียังไม่เคยแกะนะครับ แป๊บงามอยู่นะครับมูลูมาก แน่นจดอ่าครับ ก็นี่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีแบตด้านหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ อ่าคันนี้ประมาณหนึ่งพันชั่วโมงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปอ่าไปดูชั่วโมงกล้ามนะครับ อ่าครับโอ้ คันนี้มาถึงปั้นเนาะ เกือบเก้าร้อยชั่วโมงนะครับ โอ้เสียงเครื่องแน่นเปี้ยครับ นี่ เครื่องแน่น แน่นดีครับ หมวกไม่มีขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ อ่าครับ อ่า ครับ โอ้นี่เครื่องแน่นดี อืม เกือบเก้าร้อยชั่วโมงครับผมบอกผิดไปจำกันผิดอ่าครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ อ่าส่วนการถัดไปนะครับการถัดไปก็นี่ปีหกสี่นะครับปีหกสี่ ก็นี่อ่าชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ สีเดิมหมดเช่นกันนะครับสีเดิมไม่ไม่มีหน้าเต็มอยู่นะครับ สีเดิมโรงงานครับนี่ครับ คันหลุม สีเดิมหมดครับนี่ มาก เดิมล้อเดิมล้อสีเดิมนะครับ นี่ครับ มากเมื่อค่อนคัดไม่เคยตัดสีสันเดิม มีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับคือเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานห้าร้อยกว่าชั่วโมงสีเดิม ไม่เคยเก็บสีมา ยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ เออใช่ใช่ก็นี่งามนะครับใช่ก็นี่งามมากครบหมดเนี่ย บ่เคยแกะโอ้เผา พี ที โอ ยังบ่เคยใจเลยนะครับนี่ดู เผา พี ที โอ ยังบ่เคยใจเลยนะครับ นี่ โอ้โหสีเดิมทั้งกันนี่งามครับงามเนียนเลยงามเนียนเลย งามเนียนตาครับเนี่ย สีเดิม โอ้มากเมื่อครบหมดเนาะ โอ้ก็นี่งามครับเครื่องบ่เคยแกะเดี๋ยวนี้แป๊บใสใสไม่ไม่ใสยงยงนี่แต่ <laughs> เอองาม หันของสวยงามมาถึง ใจบดีครับนี่ อ่ะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทมีใบดันนาแล้วก็ผานหกตาจ้างนะครับเนี่ยไปดูชั่วโมงครับเราสตาร์ทครั้งเครื่องมันเนาะ นี่ครับห้าห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดชั่วโมง โอ้แค่นี้ก็เครื่องแน่นเลย แน่นจด เหมือนรถใหม่เลยครับ นี่นะเหมือนรถใหม่เลย แต่แบตน่าจะแบตเดิมโรงงานมาสามปีแล้วแบตค่อนข้างอ่อนครับ โอ้นี่ดม อืม โอ้โห นี่ครับเสียงเครื่องแน่นอยู่ โอ้ ก็นี่ก็เครื่องแน่นจดนะครับตามตามชั่วโมง การใช้งานมันครับ นะครับความสดใหม่นะครับทั้งสองกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเป็นมันเครื่องกรองอย่างเฮ้อนะครับกันนี่ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับทั้งสองกันผมเช็คพร้อมแจ้งงานเฮ้อนะครับส่งฟรีระยะร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับหลังจากระยะก็จะมีการส่งเพิ่มน้อยอ่าครับ นะครับ ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็มาดูรถมันทดลองขับได้ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับร้านที่ถนนตั้งไงนะครับถนนสายตะลองเปงฝั่งนี้ไปตั้งอำเภอเมืองปานหรือว่าน้ำตกแจ่ซ้อนนะครับฝั่งนี้ไปตั้งเทศบาลเมืองลำปางนะครับติดกับร้านข้าวแต่ธานีนะครับ อ่าสหามาเจอก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกครับอ่ะ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจก็โทรติดต่อมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์คือกำนะครับเด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ